เราจะมาดอง ผลไม้กันนะครับ เตรียมน้ำครับ ตั้งไฟ เติมเกลือ เยอะๆไปเลย แช่ผลไม้ในน้ำปูนขาวให้เกิดความกรอบ ภาชนะใส่ ผลไม้เพื่อดอง เติมน้ำเกลือที่ต้มจนเย็นแล้วให้ท่วมบริเวณผลไม้ จากนั้นปิดฝา แล้วก็หนังยางรัดถุงให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาเก็บประมาณ 10 วันก็สามารถนำออกมารับประทานได้เลยครับ
ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ